สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับประสิทธิ์ศรีแตงอุทัยธานีครับผม
เนี่ย อ่าตรงนี้แปลงนาข้าวของพี่หลังบ้านเลยเนาะ
หลังบ้านฮะอ่ะหน้าบ้านฮะหน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
กี่ อ๋อถือว่าอยู่หน้าบ้านใช่ไหมตรงเนี้ยอ่ากี่ไร่กี่ไร่
หน้าบ้านฮะ สองไร่ฮะ
สองไร่ นะครับข้าวพันธุ์อะไร
กขหกสาม
หกสาม ตอนนี้ ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้ว
ก็อีกประมาณน่าจะยี่สิบกว่าวันนะประมาณยี่สิบวันประมาณนี้
อืมรุ่นนี้พึงพอใจไหม
ไม่ โอ้ดีมากเลย
ดีมากเลย
กับอากาศขนาดนี้
อืม
มันไม่มีที่อื่นทำได้อย่างเงี้ย
เออ
แล้วเนี่ยนะมันมีแต่ทำไม่ได้ฮะ
ครับ
ไม่ไหวมันร้อนจัด
อืมนะครับ นะครับ
ครับ
แล้วก็แน่นอนครับที่ถืออยู่ใช้อยู่เนาะ
นี่ฮะโฟซอย
อ่า
ช่วง ช่วงฉีดพร้อมยาคุมอันนี้
อ๋อ
อันนี้แล้วก็ใช้ด้วยโฟทีด้วยกัน
ครับ อ่า
ดินจะดีอ่ะ
อ่า
นี่ฮะดีดีมากรากออกหากินได้ดี
แล้วโฟทีรวมแล้วฉีดไปกี่ครั้ง
โฟทีก็ทั้งหมดก็สี่ครั้งทั้งหมดเนี่ยหมดละสี่ครั้งแล้วจบละ
อืมนะครับ นะครับแล้วปุ๋ยใส่มากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ใส่ลูกเดียว
ลูกเดียว
ครับ
สองไร่เนาะ
สองไร่
เออไร่ละครึ่งกระสอบจบ
มันมันมันไม่เปลืองปุ๋ย
อ่าแล้วพวกยาฆ่าแมลงฮอร์โมนตัวอื่นล่ะ
ฮอร์โมนไม่ใช้เลยนอกจากสองตัวเนี่ยอันเนี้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 ยสุดยอดเลยโฟที
อืม อ่า อ่า
ตัวอื่นไม่ใช่
ครับ
ตัวอื่นไม่ต้องมาลงนาแล้วไม่มีอ่ะ
เออนี่ครับท่านผู้ชมอ่ะพาเราไปดูข้าวครับพี่ประสิทธิ์ครับนี่ครับ
ครับครับ
โอ้โหร้อนมากครับท่านผู้ชมบอกได้เลยว่า อากาศร้อนมากสี่สิบองศานะเกินไหมเกินสี่สิบไหม
เกินเกินนะบางครั้งก็เกินนะบางวันเกินด้วย
เหรอโอ้อากาศร้อนแบบนี้ได้ข้าวแบบนี้พึงพอใจไหม
ร้อนมาก พึงพอใจมากครับนี่ก็น่าจะได้รายละเอียดไม่เคยเป็นแบบนี้นะข้าว
อืม เหรอ
อ่ะดูรวงรวงมันจะสวยจะเข้าเม็ดดีด้วย
ไม่น่าพลาดไร่ละเกวียน
ไม่น่าพลาดนะครับ
อืมนะครับอ่าได้ทั้งเขาเรียกว่าลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต
ครับ
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ประสิทธิ์นะครับอ่า
ครับโฟทีกับโฟซอย ครับโฟทีกับโฟซอยใช้ดีมากฮะ สุดยอด
ครับ
ครับผม
โอเคครับผมณัฐพงษ์ มาทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ